สิ่งต่อไปนี้คือรายงานจาก ABC Primetime Live Investigative Report ปี 2005 โดยผลลัพธ์อยู่เหนือความคาดหมาย คุณต้องการจะได้รับประโยชน์จากการย้อนเวลากลับไปด้วยยา 2-3 เม็ดหรือไม่ ใครจะไม่ต้องการล่ะ มันไม่ใช่เรื่องในนวนิยายทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่เป็นความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ เท่าที่ผมได้ค้นพบคร่าวๆ อาจจะเป็นไปได้ที่จะลดเวลาออกไปเป็นปีๆภายในร่างกายของผม แต่นักวิทยาศาสตร์บางท่านอาจกำลังสงสัยได้ว่า ยาตัวใหม่ที่ผมใช้นั้นจะทำให้มีชีวิตยืนยาวได้มากขึ้นหรือไม่ นี่อาจจะดูไม่เหมือนคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ภายในอาคารหลังนี้ ผมกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น คล้ายๆกับหนูทดลอง ผมขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับ
ผมกำลังอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคโลราโดที่เดนเวอร์ เพื่อพบดรโจแมคโคดนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่คุณค้นพบใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับเราตื่นเต้นกับมันมาก
การวิจัยล่าสุดของเขาสามารถที่จะไขปริศนาอายุของคนเรา และการทดลองเป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี อาจจะสามารถยืดอายุของคนออกไปได้อีกเป็นปีๆและอาจป้องกันโรคเรื้อรังเช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และโรคหัวใจ ทั้งหมดนี้อยู่ในเม็ดยาสีเหลืองๆเม็ดเล็กๆนี้ สำหรับผมเริ่มต้นด้วยการตรวจเลือด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมบริจาคเลือดให้กับบริษัทนี้ พวกเขาต้องการวัดระดับ T-bars ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับอายุของบุคคล T-bars สามารถบอกสถานะ Oxidative Stress ซึ่งบอกได้ถึงสภาพความเสียหายของร่างกายเรา Oxidative Stress ก็เหมือนกับสนิมของเครื่องยนต์ แน่นอนไม่ใช่สิ่งที่ดี
ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายมนุษย์เพราะจะนำไปสู่โรคต่างๆนำไปสู่ความผิดปกติและที่สำคัญนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าความแก่ชรามันเป็นการเพิ่มอย่างช้าๆของ Oxidative Stress ซึ่งเป็นลักษณะหลักทางชีวเคมีของความแก่ชราปัญหาของความแก่ชราเริ่มต้นจากอาหารทุกอย่างที่เรารับประทานให้พลังงานกับเราขณะที่ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญอาหารนั้นร่างกายก็จะเริ่มปล่อยสารพิษออกมาซึ่งเรียกว่าสารอนุมูลอิสระทำปฏิกิริยากับเซลล์ของเราวิ่งชนเซลล์ของเราเป็นพันล้านครั้งต่อวินาทีทำให้เซลล์ของเราเนี่ยได้รับความเสียหายและเกิด Oxidative Stress ซึ่งทุกคนมีอยู่ในร่างกายร่างกายของเราต้องต่อสู้กับสารนี้ด้วยระบบการป้องกันโดยผลิตเอนไซม์ antioxidant 2ชนิดคือ catalase และ SOD ซึ่งมีหน้าที่จับอนุมูลอิสระก่อนที่จะทำอันตรายต่อร่างกายของเรา
ผมต้องทานสิ่งนี้ใช่ไหมครับคุณหมอ เอาล่ะครับ มันได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยการกลืนอาหารเสริมนี้เข้าไป ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ มันเรียกว่าโปรแทนดิม ซึ่งทดลองกับหนูและมนุษย์มาแล้ว และแสดงให้เห็นว่าเป็นการเพิ่มอัตราการผลิตเอนไซม์ที่ดีของร่างกายเรา เอนไซม์ที่มากขึ้น อนุมูลอิสระที่จะทำลายเราก็น้อยลง
ขณะนี้เราทราบแต่เพียงว่ามันช่วยลด oxidative stress Oxidative stress ไม่ใช่โรค เช่นเดียวกับความแก่ชราก็ไม่ใช่โรค แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบเข้ากันกับขั้นตอนการเกิดโรค ซึ่งเกี่ยวข้องกับอายุ
โดยปกติแล้ว Oxidative Stress ถูกวัดได้โดย T-bars ซึ่งเพิ่มขึ้นพร้อมกับอายุ แต่ในการทดสอบของดรแมคโคดโดยการกินโปรแทนดิมเพียง 1 เม็ดต่อวันทำให้แนวโน้มนั้นเปลี่ยนไปสำหรับทุกๆ คน ทุกช่วงอายุ แม้แต่ผู้ที่มีอายุ 80 ปี
ผู้ที่กินโพแทนดิมมีค่า oxidative stress ลดลงจนถึงระดับที่มีอยู่ในเด็กแรกเกิด หรือเด็กที่มีอายุน้อยมากๆ มีอะไรในอาหารเสริมเม็ดเล็กๆนี้บ้าง จริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก โปรแทนดิมเนี่ยประกอบด้วยส่วนผสมที่มาจากพืช 5 ชนิด ซึ่งบางอย่างคุณก็อาจจะทราบดีอยู่แล้ว ชาเขียว ขมิ้นชัน หญ้ามิ milk thistle โสมอินเดีย ซึ่งหาไม่ยาก มนุษย์เนี่ยมีประสบการณ์กับส่วนผสมเหล่านี้เป็นอย่างมาก ซึ่งถูกใช้อยู่เป็นประจำในยาสูตรดั้งเดิม ในประเทศอินเดีย จีน และประเทศอื่นๆอีกมาก มาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วคุณรู้ไหม เข้าใจตรงกันนะ
และในเวลาอีกไม่นานการรักษาแบบโบราณของตะวันออก และการแพทย์แบบใหม่ของตะวันตก จะมีการทำงานร่วมกัน Oxidative Stress ที่มีค่ามากจะเกี่ยวข้องกับความชราซึ่งถูกพบว่าเชื่อมโยงกับความเจ็บป่วยหลายร้อยชนิด
มันเป็นศูนย์กลางของโรคต่างๆ มากมาย โรคเบาหวาน โรคถุงลมโป่งพอง โรคหอบหืด โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหัวใจ จนถึงโรคประสาท โรคซึมเศร้า หรือแม้แต่โรคอัลไซเมอร์
ดรเจมส์ เทโก พร้อมกับศูนย์วิจัยที่เดนเวอร์ ได้กำลังทำการวิจัยโปรเทนดิมให้กับบริษัท LifeVantage
เราไม่ได้อ้างในความสามารถในการรักษาโรคใด ๆ หรือการป้องกันโรคใด ๆ เราหวังแต่ว่าเมื่อเราทำการศึกษาวิจัยเสร็จสิ้น เราจะสามารถที่จะอ้างถึงความสามารถเหล่านั้นได้ในอนาคต การศึกษาวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับโปรแทนดิม โรคเบาหวานและโรคหัวใจเนี่ยจะเริ่มต้นในอีก 3-4 เดือนข้างหน้า
แล้วสำหรับผลของความคืบหน้าของผมล่ะ นี่ครบ 2 อาทิตย์แล้วเป็นเวลาตรวจของผมแล้วล่ะ ดรแมคโคดได้คำนวณตัวเลขให้ผม ผลลัพธ์คือระดับ Oxidative Stress ของผมลดลงเป็นอย่างมากถึง 45% นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ลองดูว่าผมอยู่ส่วนไหนของกราฟ ก่อน และหลัง
จุดแรกทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดที่พบในเด็กแรกเกิด
คุณหมอจะแนะนำอย่างไรต่อการกินอาหารเสริมนี้ต่อไปครับ
ผมจะแนะนำนะ แต่แน่นอนมันไม่สามารถจะรับประกันได้หรอกว่ามันจะสามารถยืดอายุของคุณได้ หรือกำจัดโรคต่างๆ หรือรักษาโรคต่างๆ แต่เราทราบว่า oxidative stress เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดโรคเหล่านั้น ผมไม่ต้องการที่จะรอให้ถึงอายุ 80 ปีแล้วค่อยมากินอาหารเสริมเนี่ย
คุณหมอทั้งสองท่านได้แสดงให้เห็นว่าโปรแทนดิมผลิตจากส่วนผสมที่ถูกใช้มาแล้วเป็นเวลากว่าศตวรรษและมันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยแต่เพราะมันถูกขายเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาโปรเทนดิมจึงไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจาก FDA เพื่อความปลอดภัย วิทยาลัยหลายแห่งและตัวแทนของรัฐบาลได้เริ่มศึกษาวิจัยหลังจากมีรายงานของ ABC ที่ท่านเพิ่งได้รับชมไปซึ่งออกอากาศในปี 2005 การศึกษาวิจัยเหล่านี้ได้ค้นพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับประโยชน์ของโปรเทนดิมโดยเฉพาะและได้มีการเผยแพร่เอกสารทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์หลายแห่ง วิดีโอต่อไปนี้จะนำท่านมาสู่ปัจจุบัน จากการศึกษาวิจัยและพัฒนากว่า 40 ปีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอายุ โปรเทนดิมเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเกี่ยวข้องกับการต่อต้านความแก่ชราโปรเทนดิมถูกรายงานโดย ABC PBS NBC และ Wall Street Journal และถูกอธิบายในหนังสือชื่อ Chasing Life ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมทางการแพทย์ของ CNN ผู้สร้างโปรเทนดิม ดร.โจ แมคโคดได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงระดับโลกเป็นผู้บุกเบิกด้านชีววิทยาอนุมูลอิสระดร.แมคโคดเป็นผู้ค้นพบเอนไซม์ต่อต้านความแก่ชรา superoxide dismutase การค้นพบของเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากจนมีการวัดเอนไซม์ในหน่วยแมคโคด
สมัยผมเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยดุก เอกสารวิจัยของผมได้เปิดเผยถึงการค้นพบ superoxide dismutase เอนไซม์ตัวนี้มีการทำงานที่แปลกมาก คือการคัดแยกอนุมูลอิสระออกจากร่างกายมนุษย์
สำหรับการค้นพบ superoxide dismutase ของดร.แมคโคดได้กลายเป็นส่วนสำคัญของชีววิทยาอนุมูลอิสระทำให้เขาได้รับรางวัล Eric Cresson Medal ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับนักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมโดยการรวมดร.แมคโคดไว้ในกลุ่มเดียวกับมาดามมารีคูรีอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลสองพี่น้องตระกูลไรท์และเฮนรี่ฟอร์ดการทุ่มเททั้งชีวิตของดร.แมคโคดที่มีให้กับเรื่องอนุมูลอิสระซึ่งมีส่วนในความแก่ชราและปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความชรา
อนุมูลอิสระถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับความเสียหายทางด้านเคมี ที่เกี่ยวข้องกับการสึกหรอของร่างกาย เหมือนกับสนิมของโลหะนั่นแหละ
ผู้บริโภคใช้จ่ายเงินเป็นพันล้านเกี่ยวกับ antioxidant ในรูปแบบของอาหารและอาหารเสริมเพื่อที่จะลดอนุมูลอิสระเหล่านี้แต่ antioxidant จากสิ่งเหล่านี้สามารถลดได้แค่1อนุมูลอิสระต่อ1โมเลกุลของ antioxidant ที่รับประทานเข้าไป โปรเทนดิมถูกพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยลดความเสียหายของเซลล์จากอนุมูลอิสระ การรับประทานโปรเทนดิม1ครั้งต่อวันเป็นเวลา30วันจะทำให้เกิดเอนไซม์ anti-aging ขึ้นในร่างกายซึ่งเอนไซม์นี้จะกำจัดอนุมูลอิสระในอัตราส่วน1ล้านต่อ1เลยทีเดียว
1โมเลกุลของซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเตสเนี่ยจะสามารถทำปฏิกิริยากับอนุมูลอิสระได้มากถึง 1 ล้านโมเลกุลต่อวินาทีในทุกๆวินาทีเลยทีเดียว เราค้นพบเอกสารทางวิทยาศาสตร์ในหลายฉบับบันทึกว่าการเพิ่มของ TBARS ในร่างกายขณะที่อายุของมนุษย์มากขึ้นเนี่ยเมื่อคนเหล่านี้กินโปรแทนดิมเป็นเวลา 30 วันในแต่ละช่วงอายุ การเพิ่มของ liquid oxidation จะถูกกำจัดไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากใช้โปรแทนดิมแล้วเราไม่สามารถแยกได้ว่าผู้มีอายุ 20 ปีกับ 80 ปีนี่ต่างกันอย่างไรคำกล่าวที่ว่าอาหารเสริมโปรแทนดิมสามารถจำกัดการเพิ่ม oxidative stress ในแต่ละช่วงอายุนั้นเป็นคำกล่าวที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ได้มีการประเมินจากหลายส่วนและการตรวจสอบจากตัวแทนผู้ควบคุมระเบียบว่าเป็นความจริงทั้งหมด
โปรเทนดิมได้จดสิทธิบัตรและได้รับการคุ้มครอง 3 ฉบับในอเมริกา มหาวิทยาลัยทั่วโลกได้เริ่มทำการศึกษาเกี่ยวกับโปรเทนดิมและกำลังศึกษาว่านวัตกรรม anti-aging นี้สามารถป้องกันและแก้ปัญหามากมายที่เกี่ยวข้องกับอายุได้อย่างไร โปรดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่แบ่งปันเรื่องนี้กับคุณ